ไอเดียของชำร่วยน่ารักน่ารักมาอีกแล้วค่ะ เสื้อผ้าขนหนูค่ะ ทำจากผ้านาโน สิบสองคูณสิบสอง นิ้วเราพับครึ่งนะคะ จากนั้นพับด้านข้างเข้ามาหากันตรงกลางค่ะ พับขึ้นไปหนึ่งครั้ง แล้วพับขึ้นไปอีกหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเรานำริบบิ้นนะคะมาผูกโบค่ะ ตัดปลายริบบิ้นเล็กน้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะดึงผ้าส่วนด้านบนลงมานะคะ ตรงนี้ก็เปรียบเป็นคอเสื้อนะคะ เราก็จัดให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาติดกระดุมกันค่ะ โดยใช้เข็มเสียบกับปอมๆนะคะ เสียบลงไปเฉียงๆนิดนึงนะคะ จะได้ไม่ทะลุไปอีกด้านหนึ่งค่ะแพ็คใส่ถุงแก้วนะคะ ก็จะดูดีมีมูลค่ามากยิ่งขึ้นค่ะ พับปากถุงติดด้วยสกอตเทปนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสื้อผ้าขนหนูเก๋ๆไม่ซ้ำใครนะคะ น่ารักพร้อมใช้ประโยชน์แล้วค่ะ